โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Blueberry Channel คือคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการฟาร์มในเกมของเกมOne Piece Game นะครับ ก็น่าจะชื่อ map ชื่อนี้นะ ผมว่าถ้าไม่ตกหล่นอะไรมาก ก็ที่พูดเสียงเบาๆ ก็เวลามันเป็นตอน ตี 4:30นะครับ ก็ขอพูดเสียงเบานิดนึง ไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ตามที่ผมเกริ่นไว้ประมาณต้นคลิปเมื่อกี้ ผมก็จะมาสอนวิธีฟาร์มสำหรับเกมนี้ แล้วก็ไปดูกันเลยวิธีฟาร์ม สำหรับวิธีฟาร์มนะครับ ตอนแรกที่เราจะเกิดมาเราก็จะมาเกิดที่เกาะ starter ตรงนี้ ถ้าเราเกิดมาปุ๊บให้เรามารับ quest ก่อน แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าช่วงนี้มันจะมีไอ้โค้ดอยู่ 3 อัน เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เอาไปใช้กันได้ โค้ด3 อันมันก็จะเงินก็ประมาณ 250,000 นะ 250,000 พอเราได้เงินมาเนี่ยเราก็เอามาซื้อปืนตรงนี้ ตรงนี้จะมีให้ซื้อปืน เราก็จะถามในนู่นนี่นู่นนี่นั่น นั่นแหละ อันนี้ผมมีแล้วนะ มันเลยเป็นแบบนี้ ถ้ายังไม่มีมันจะประมาณ 170,000 ประมาณนั้น 170,000 แล้วก็อีก 5,000 หรือเปล่า 175,000 น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วก็เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็เอามายิงยิงยิงปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ย มันก็จะได้เป็นเนี่ย เราก็ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ จะได้ stat ตรงนี้ ตรงกัน แล้วก็ยิงยิง ยิงพวกนี้ไปเรื่อยๆ พอยิงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มาที่ตรงนี้ ฟาร์มตรงนี้ ฟาร์มลิง ฟาร์มก่อนนี้เสร็จแล้วก็เราฟาร์มให้เอา damage พอนะ ฟาร์มเอา damage พอได้ damage ประมาณหนึ่งแล้วก็ให้เราเก็บตังค์เพื่อมาซื้อซันจิ แล้วก็ผมแนะนำนะสำหรับบางคนที่ถามว่าเริ่มฟาร์มยังไงดีก็อย่าเพิ่งเอาซันจิก็ได้ครับ ยิงยิงให้มันได้เงินเยอะๆ แล้วก็เอามาทำเนี่ย เอามาซื้อ quest หลายช่องตรงนี้ ไอ้ quest หลายช่องตรงนี้อ่ะดียังไงนะครับ ก็คือผมจะอธิบายให้ฟัง เห็นตรงนี้ไหมครับ ตอนแรกมันจะเป็น 0/1 ซึ่งมันรับ quest ได้แค่ quest เดียวใช่ไหม แต่ถ้าเราซื้อมาหลายๆ stack อ่ะมันมากสุดได้ 5 อันนะ ถ้าซื้อมาครบ5เนี่ย เราสมมติเราทำ1 quest เราซื้อมา 5 อัน เราก็จะได้รางวัลของ quest นั้นอ่ะคูณ5เลยนะ สมมติว่า quest นั้นได้ 10,000 เราก็จะได้ 50,000 นะถือว่าดีมากๆ ก็แต่ว่าไอราคาเนี่ยมันจะคูณทับกันไปเรื่อยไอ 0/2 ก็จะประมาณ 500,000 0/3 ก็จะประมาณ 1,000,000 ซื้อครั้งที่3นะมันจะเป็น 1,000,000 แล้วก็ 1,500,000 2 ล้าน อันสุดท้ายก็ 2 ล้าน ตามนี้มันก็จะ stack ทับกันไปเรื่อยๆ ถือว่าดีมากนะผมว่า แต่ว่ามันใช้เวลานานนิดนึงสำหรับคนที่อยากเกิดอะไรเงี้ยก็ต้องรอประมาณนึงก็ต้องแบบตั้งใจฟาร์มนิดนึงนะครับสำหรับช่วงแรกอาจจะเล่นยากหน่อย แต่ว่าถ้าเราได้ขาดำซันจิมาแล้วเนี่ยถือว่าไหวชิลคือแบบเล่นง่ายแบบ easy อ่ะแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมพามาดูต่อ เราฟาร์มจนได้ซันจิแล้วก็ได้ stack อันนั้นแล้ว stack ตรงนั้นเอาให้ได้คูณ2ก่อนก็ได้ เอาเป็น 0/2 แล้วก็จากนั้นก็ฟาร์มเอามาซื้อซันจิซันจิซื้อตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้เราก็ซื้อซันจิมาประมาณ 500,000 เหมือนกันราคา 500,000 พอเราได้มาแล้วปุ๊บให้เราเดินมาหลังเกาะเนี่ยแล้วก็แล้วแต่นะจะเอาเรือจากตรงนี้ warp up เรือซื้อเรือมาปุ๊บก็ไปเกาะด้านหลังนู้นเลยเดี๋ยวผมจะไปแบบใช้ตัว Q นะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเกาะเลยก็ได้ โอเค ตอนนี้ผมถึงที่เกาะแล้วก็จะมาบอกเทคนิคต่อมานะครับที่ทำให้ฟาร์มไวๆก็เราได้ stack คูณ2แล้ว quest คูณ2ได้ขาดำซันจิมาแล้วเราก็มาที่เกาะ Arlong park ลืมบอกนะเพื่อนๆที่แบบเดินทางอะไรเงี้ยก็แนะนำซื้อนี้ด้วยมันเป็นเหมือนตัวที่บอกทิศทางว่าเราอยู่เกาะไหนเงี้ยประมาณนั้นเนี่ยเวลาเรากดตามด้านข้างเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราต้องไปทางไหนตามลูกศรแดงๆเลยอันนี้ก็ถือว่าดีราคาประมาณ 50,000 โอเคมาถึงเกาะแล้วแนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้ก่อนข้างหน้า quest ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าแบบ quest คูณ2เป็นยังไง เดี๋ยวรับ quest ไว้แล้วก็กดรับอันนี้ไปเลย stack 5อันเดี๋ยวรับ quest ผมรับได้4อันนะเพื่อนๆบางคนอาจจะรับได้แค่2อันเพราะว่าตามที่ผมบอกไป0/2มันก็จะรับได้2อันตามเลขด้านหลังเลยผมมี4ก็รับได้4 quest นะบางคนอาจจะถามว่าแบบเอาถ้าเราทำเนี่ยสมมติว่าค่า1ตัวมันจะขึ้นแค่ quest เดียวไหมมันขึ้นทั้งหมด4 quest เลยนะนั่นแหละคือข้อดีของมันทำให้แบบฟาร์มเงินเร็วขึ้นแบบหลายหลายเปอร์เซ็นต์แหละหลายเท่าแค่นั้นแล้วก็ที่ผมบอกว่า Black leg ดียังไงนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวทำคลิปรีวิว skill อีกทีนึงนะอันนี้ก็จะให้ดูก่อน ถือว่าเร็วมากนะแป๊บเดียวได้3แล้วแล้วก็ข้อดีก็คือแบบวงมันกว้างอ่ะกว้างมากข้อดีวงกว้างแล้วก็ตีเป็น AOE skill Q ก็พุ่งได้ไกลแล้วก็ skill F ก็เป็นเหมือนน่าจะบวก damage เพิ่มนะมันไม่เชิงกับบวก damage นะถ้า เดี๋ยวผมลองใช้ skill Q ให้ดูนะเห็นไหมมันคิด damage แค่ทีเดียวนะแต่ถ้าเราเปิด F มันเหมือนโดน damage เผาเห็นไหมมันจะโดน damage เผาเพิ่มเดี๋ยวผมตีไปเรื่อยๆจะเห็นว่า quest ขึ้นไวมากนะแล้วก็ตรงนี้แหละที่ทำให้เราฟาร์มไวเกมนี้หลักๆที่จำเป็นก็คือเงินจำเป็นมากเพราะว่าเกมนี้มันไม่มีเลเวลนะครับเมื่อเราฟาร์มตรงด้านหลังที่ผมบอกไปเสร็จแล้วเราก็เอาเงินที่เหลือที่ได้มาไปซื้อ stack quest เลยนะตรงนี้เหมือนที่ผมบอกซื้อให้มันตัน 0.5 ได้เลยก็ยิ่งดีนะแล้วก็ไปเกาะทะเลทรายต่อเลยก็ได้เกาะทะเลทรายจะอยู่ประมาณเดี๋ยวผมดูก่อนทางโน้นไปทางโน้นแต่มีเกาะหนึ่งที่ผมยังไม่เคยไปนะนั่นก็คือเกาะด้านบนสกายเปียเพราะว่าผมยังไม่มีผลไม้ปีศาจนะผมไม่ได้เติมสำหรับเกมนี้เล่นแบบสายฟรีให้ทุกคนดูก่อนก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือบอกอะไรอีกก็บอกกันได้นะครับผมก็จะมาทำให้ดูสำหรับคลิปหน้าที่ผมคิดไว้ก็ เป็นรีวิว Black Lake แล้วก็บอกว่าฟาร์มตรงไหนไปตรงไหนไปตรงไหนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ dummy มันจะมีเลเวลของมันนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ตรงเนี้ยมันจะมีบอกว่าเลเวล4ใช่ไหม quest dummy เลเวล4ผมก็จะมาไล่เรียงว่าเกาะไหนควรไปเกาะไหนต่อให้คุณผู้ชมฟังในคลิปถัดไปนะครับที่ผมจะทำก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าลาก่อนครับจุ๊บๆ